สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมา การนำ ต้นไผ่กวนอิมนะครับ มา ใส่กระถาง แบบสวยๆกันนะครับ คือต้นไผ่กวนอิมเนี่ย มีชื่อเรียกทาง ภาษาอังกฤษว่า Lucky bamboo นะครับ เป็นต้นไม้ที่ปลูกแล้วเป็นต้นไม้มงคลที่จะนำพาความ โชคดีมาให้นะครับ ต้นไผ่กวนอิมเนี่ย สามารถเลี้ยงได้ทั้งในดินและในน้ำนะครับ แต่ว่าผมเลือกที่ จะปลูกทั้ง ในน้ำอย่างเดียวนะครับ ก็ ต้นนี้เนี่ย ซื้อมาจาก Shopee นะครับ ต้นละ 40 บาท เป็น2ชั้นนะครับ 40 บาท แล้วเราก็เขาจะส่งมาเนี่ย ส่งมาแค่ห่อแค่ลำต้นมานะครับ ที่เหลือเราต้องมาปลูกเองนะครับ ซึ่งใน Shopee ก็ มีขายเป็นพร้อมกระถางก็มีนะครับ แต่ผมเลือกที่จะ หากระถางเองดีกว่า เพราะว่า มันน่าจะสวยกว่านี้ นี่ผม นะครับ ตัดฝาขวดไอ ใต้ขวดน้ำมาก่อนนะครับ เพราะว่ายังไม่มีภาชนะเนาะ เราต้องหาภาชนะมาซื้อ ก็ทำนี้กันไปก่อนนะครับ แล้วก็ เราก็สัปดาห์ที่ผ่านมาครับ เราก็ไปซื้อไปจตุจักรมา นะครับ สิ่งที่จะ นำไผ่กวนอิมมาลงกระถางนะครับ หนึ่งนะครับ ต้องมี เขาเรียกว่า กรวดหินนะครับ เพื่อเพิ่มความสวยงามครับ เวลาอยู่ในน้ำอะไรอย่างเงี้ย จะเพิ่มความสวยงามให้กับ ไผ่ที่เราจะปลูกได้นะครับ ก็อย่างที่สอง เป็นกระถางฮะ กระถางแก้วเพื่อเพิ่มความสวยงาม จะเป็นกระถาง เซรามิก กระถางสี เป็นถาดสีขาวก็ได้ แต่ผมจะเลือกที่แก้วใสนะครับ แล้วก็ด้านในจะเป็นกระถางของต้น กวักมรกตเนาะ อันนี้เรายังไว้คลิปต่อไปนะครับ แล้วเราก็มาดูกันนะครับ นี่เป็นถาด แก้วใสๆ นี่ครับ ใบนี้ อยู่ที่ตกราคาประมาณ 35 บาทนะครับ ที่จตุจักร 3 ใบร้อยเนาะ แต่ผมซื้อมา1ใบ เพราะว่าเรามีแค่ต้นเดียวเนาะ ต้นเดียว แล้วก็ใช้แค่ใบเดียวนะครับ นี่ก็เก็บไว้ อุปกรณ์เราก็มีแค่นี้นะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับคือน้ำ เดี๋ยวเราจะ นำมาใส่ทีหลังเนาะ ต่อไปก็ เราก็จะมาเริ่มการไผ่กวนอิมลงกระถางกันเลยครับ เดี๋ยวเราก็มาใส่น้ำกันครับ เป็นน้ำแร่นะครับ ก็ น้ำแร่เนาะ น่าจะทำให้ มีแร่ธาตุครบนะครับ ไม่ควรที่จะนำ น้ำประปามาเนาะ ก็เอาเป็นน้ำแร่ดีกว่าเพื่อต้นไม้ที่เราดูแลนะครับ มาใส่เลย จึ๊ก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  นิดนึงนะครับ โอเคครับ